ดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 กลั้น 1 2 3 4 ลองทำดูนะคะ